哎呦我的妈！
ใช่ครับ นี่คือคลิปโปรโมท การเป็นหัวแถวในแลนด์คาเฟ่ ไป คุณอยากเป็นหัวแถวไหมครับ คุณมีอะไรที่ผมไม่มี ไข่ ผมก็มี ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ถ้าคุณไม่อยากพลาด ถ้าคุณอยากเป็นหัวแถวโหลดมาเลยที่แลนด์คาเฟ่ Gen สอง ถ้าคุณไม่อยากพลาดการเป็น แลนด์คาเฟ่ Gen หนึ่งก็ยังเปิดอยู่แลนด์คาเฟ่ Gen สองก็ยังเปิดอยู่เลือกเล่นกันได้ตามสบายบริหารงานโดยที่ ทีมงานของ จี เอ็ม Top เขานะครับเชื่อใจได้ จี เอ็ม เปิดหน้าเดี๋ยวสักพัก จี เอ็ม เขาคงจะเปิดหน้าเราถ้าเราเล่นมากเกินไปโหลดมาเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวนี้